โอ้
เฮ้ย โอเค โอเค
อ๋อกูรู้แล้ว
พี่รู้พี่รู้
โต
แมนยูค่ะ
เฮ้ยแมนยูอ่ะหลัง
กองหลังแมนยู
ยากแล้ว โอ้
โอ้ฟินฟินชัดมากฟินชัดมาก
โอ้โห
แอนโทนี
อ่ะ
พอแล้ว
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือสิบเบิร์ดนะครับวันนี้ครับ เราอยู่กับใครบ้าง
เนี่ยครับ
ฟินครับอ่า
แล้วก็เอ็ม
คลิปนี้มันเป็นคลิปพิเศษสำหรับแฟนฟุตบอล วันนี้เราจะมาแข่งทายหน้าฟุตบอลว่าเขาเป็นใคร มันจะไม่ได้มาแบบเป็นหน้าเลยนะ มันจะมาแบบว่าคิ้วข้างหนึ่งปาก
อ๋อเป็นชิ้นส่วน
อ่าเป็นชิ้นส่วน
อารมณ์เหมือนเกมทศกัณฐ์อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ แต่บอกก่อนกติกาของเกมนี้มันคือจะโหดมาก เราสามารถทายได้แค่ครั้งเดียวนะ ก่อนจะจบรอบนะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่มีใครทายถูกปุ๊บสามารถทายต่อได้แต่ถ้าเกิดเรากู้วามทายก่อนแล้วผิดเงียบเลยนะ
อ่า
อ่า
เงียบเลยในรูปนั้นโอเคก็ก่อนที่เราจะทายกันอะอยากรู้ก่อนว่าใครเป็นแฟนคลับของทีมฟุตบอลทีมไหนมากที่สุดอ่ะอย่างผมเลยนี่แมนซิตี้
อ้าว
อ่านี่
แมนซิตี้กับเลสเตอร์ผมแมนซิตี้กับเลสเตอร์ฟินแลนด์
นี่ลิเวอร์พูลนี่ลิเวอร์พูลอ่
อ่า
เลี้ยวภูครับ
า
ลิเวอร์พูลเหมือนกันอะแต่มีบางคนนะ
ใช่ อ่ามีว่าคนทำไม
ไม่กล้าใส่เสื้อมา
เออ
เสื้อก็มี
เสื้อไม่ได้ซักมึงใส่ไป
เขาไม่กล้าใส่
แต่ก่อนเจอลิเวอร์พูลนะลุ้นว่าชนะไม่ชนะแต่เดี๋ยวนี้ลุ้นว่าขอแค่เสมอ
เออ เสมอ
แผนกูมาเพื่อแบ่งแต้ม
คือเมื่อก่อนมาเพื่อเอาสามแต้มแต่ตอนนี้คือ
อ่าได้
เออ
มาหวังแค่แบบแต้มเดียวก็พอแล้วเออ
เสมอบอลเสมอเวลาหมดเวลาหมดอย่าเล่าเวลากัน
ใช่
เริ่มหน้าแรกเลยครับ
อะไรนะ
หน้าแรกนะ
ลุ้นว่ะเควินเดอบรอยน์
อ้า
กูจะตอบแล้วโอเค
นี่
ไอ้เหี้ยแม่งติดอยู่ตรงปาก
อ๋อนี่เควินเดอบรอยน์เฮ้ย
เหี้ยแม่งเหมือนเหมือนในมามากเลยอะ
พี่นายไปก่อน
อาตา
โอเค
ตอนแรกผมนึกว่าใครรู้ป่ะ
ใครวะ
ดาบิดดิเกอา
นี่ไง
พร้อมนะ
เรียนต้องเร็วหน่อยนะ
ฮาเลนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ใช่
เออ
ไม่เป็นรูปแบบชูมืออย่างเงี้ย
ชิบหายแล้วกูไม่ทันละ
พี่เอ็มเร็วๆหน่อยสิอ่า
ใครวะ
เบอร์นาร์โดซิลบา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ย
อลิสันเบเกอร์
ไอ
ไม่ใช่
พี่ว่าเนมา
ไม่ใช่ค่ะ
เนย์มาร์ไม่มีหนวด อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว
ใช่หรือเปล่าขออีกคนนึงขออีก
รู้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่ง
คนนึง
ใครวะ
พี่ต้องตอบก่อนเลย
ตอนนี้เหลือพี่นาย
อ่า
โอ้ยตื่นเต้น
อ่า ใครวะ อ่ากูไปอาข้ามพี่ข้ามไป
ดูกู
ผมไม่รู้เดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดิจัดได้กู
อ่าเพิ่งเขาจะดู
เฮ้ย
อ้าว ไม่ได้หนึ่งสองสามหรอ เห็นบอกให้จับติ่งหัวอะ
อ่าชุดแดงชุดแดงก่อน
อันนี้
ฟาเบกัส
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ยกมือนะใครตอบยกมือนะ
อ่ะโมซาร่า
ใช่
จริงเหรอ
ถูกไหม
ใช่เหรอ
ใช่
ก็คือมองหมาซาร่า
ใช่
อ่าผมว่าซาร่าใช่
ใช่ซาร่าตาหวานเป็นคนที่ตาหวานอ่านี่
ไหนดู เอาดูลูกตายิงขอดูลูกตายิง
นี่ พี่เนี่ยรู้จักเปล่า
มันไม่เหมือนซาร่าเลยนะ
ลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูล
ใช่ เนมาร์
โอเค
เฮ้ย
ไม่ยกมือ
เอาไม่
อ้าว
ไม่ต้องเลยนะ
เฮียอะไรอ่ะ
ยกมือ
ก่อนตอบอ่ะ
เราอะผมพี่ได้คะแนนละ
ก็คือเนมาร์
โอ้โห
เห็นไหมพี่บอกมันมีร้านที่มันมีเขา
อ่า
นี่มายกมือสิยกมือ
หนูชอบคนนี้เหมือนกัน
โอเคช้าๆนะ
คนต่อไปคนต่อไป
โรนัลโด
เชี่ย
โรนัลโรนัลโด
ได้
พี่นายเหรอโหโคตรชัดอะคือแบบเขาเอกลักษณ์มากอะ
เออใช่
เฮ้ย
โอ้ยร่างโคตรเทพอะร่างร่าง
ใช่ อันนี้ร่างเทพ
อ่าอย่าเพิ่งหมุนนะ
โอเค
จะมีเกมให้เล่น อันนี้คือเป็นเป็นการแฟนมันธุ์แท้ จะมีรูปต่อไปที่จะเป็นรูปของพี่เอ็ม พี่เอ็มต้องทายถูก มีคำใบ้แค่สองคำ แล้วก็ไล่มาฟิน แล้วก็ไล่มาพี่ แล้วก็ไล่มาจูเนียร์ยากแล้ว ยากแล้ว
ฟันเกย์
ใครวะ
มันมีสองมันมีสองอะ
หนึ่งไหม อีกรูปหนึ่งไหม
ใครวะ
ขออีกรูปหนึ่ง
โอ้โห
โอเค
โอ้ง่ายเลย
อานายอ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อย่าพูดดิอย่าพูดดิ
เฮ้ยตอบแล้วตอบแล้วไอ้
ตอบมาอะไรอะไรเนี่ย
เออพี่ตอบว่าอานาย
อะไร
ผิดค่ะ
เคยเคย
ตอบเป้
ลูกของพี่เ
แม่โคตรชัดนะตา
ไอ้
เห็นตาฉันเลยเห็นตาฉันเลยโอ
โคตรชัดเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็นหัวหัวเถือกๆหัวโล้นๆละโห
เคพี่ เรียกลงโทษ
อันนี้พี่รู้
โอ้โห
ทำไมไม่เอารูปนี้ให้พี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยคือ
แมนยูด้วย
อันนี้พี่รู้เลย
คือรู้ว่าแมนยูแต่ยังไม่ชัวร์ขออีกรูปขอชัวร์
อ่ะขออีกรูปหนึ่ง
อันนี้พี่รู้เลย
โอ้
โอ้โหฟินชัดมาก
โอ้
เขาแบบ
แล้วประเด็นคือแมนยูไง
อ่า
สายตาดีมีแค่คนเดียว
ตอบเลย ตอบเลยไม่รู้ไม่เป็นไร
อันนี้ว่าเห็นรอยสักก็รู้แล้วเมื่อกี้
ยากยากเดี๋ยวไม่โดนลงพูดไง
ใครวะ รอยสัก
โอ้โหฟินชัดมาก
รอยสักรอยสัก แอนโทนี
อ่าอาจารย์
เฮ้ยไม่ใช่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 
หมดแล้วจบแล้วจบแล้ว
ได้ได้ได้เลย
จบแล้ว
ไม่ใช่
แบ็คแฮม
ได้แล้วโอ้
อ๋อ
รูปกุหลาบเขาเขาจะสักรูปกุหลาบไปตรง
ยฟิน
ตอบมาได้ไงเนี่ย
นี้
ฟิน
ไม่ไม่เคยดูรอยสักเขาเลยนะ
มึงเห็นหน้าพี่แล้วชัดแล้วชัดมาก
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่าคุณคุณแหละคุณคุณแหละอันนี้คนไทย
ใช่เหรอใช่ภาพภาพเหมือนคนไทยเลย
ขอให้รูปหนึ่งขอให้รูปหนึ่ง ขอให้รูปหนึ่งครับอ่าโอเค
โอ้โห
เจชนาธิปครับผมโอ้กูไม่โดนลงโทษนะเว้ยกูไม่สองคน
ดึง
โอ้
อันนี้ง่ายชัด
ชัด ชัดเลย
ชัด
ชัด อันนี้ อันนี้ชัด
โอ้ชัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ชัดเลย อ่า
ได้ถูกต้อง
อ่า
โอ้โหโคตรหล่ออ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไม
อยากแก้มือไหมเอาเปล่า
เกมมือเกมมือ
อ่าแก้มือนะอ่าตอบเหมือนกันหน้าเดียวนะโอ้โหไม่รู้ได้ไงโอ้โหเสียชื่อหมดเลยถ้าพี่เอ็มอยากให้ใครเริ่มก่อน
คนนี้
ฝั่งนู้น reverse มา
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็ได้ฝั่งโน้นอ่
เนี่ยเริ่มมาที่เริ่ม
เฮ้ยเด็กจะรู้จักหัวคนนี้
า
เฮ้ย
ใครวะ ไม่มีอยู่ในสารระบบเลยอะ
ฟันแบบนี้
อันนี้มีมีคำใบหนึ่งมีคำใบหนึ่งมีคำใบหนึ่ง
มีคำใบ้ไหมมีคำใบ้ไหม
โอ้
โอ้
โอ
ชัดเลย
้
ไอ้แย่ตามาอย่างนี้
ถ้าเปิดตามาอันแรกคือได้เลยอะ
ผมหรือพี่เอ็มอยากเอาไหม
เอาเลยนายก่อนเลย
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวได้ลูกแรกมาจะบ่นอีกแล้ว เฮ้ยเชี่ยหน้าเนียนเลยอ่ะ หน้าเนียนเลยอ่ะ
เหมือนเอเชียเลยอะเหมือนคนเอเชียปะ
ปากเล็กมากเลย ใช่เหมือนคนเอเชีย ปากเล็กมาก
ใช่เหมือนคนเอเชียถ้าเกิดไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ตอบชับปุยน่าจะตอบชับปุยนะแต่ขอขอดูอีกรูปหนึ่ง
แต่
โอ้โห
ไอพี่รู้
อุ้ย
เชี่ย
เฮ้ย
อ่ะรู้อ่ะต่อไปปากีสถาน
พี่รู้
ผิดจ้า
เอออ๋อ
ใช่ อันนี้ลีคังอิน
เอ้า
อ๋อคิมแจ
นึกนึกเป็นนึกเป็นอีกคนเหมือนกันนะ
อันนี้ลีคังอินเพิ่งย้ายมา
กูไม่เคยดูเลย
ใช่อัน
ชีวิตไม่เคยดู
ไม่เคย
เขาไม่เขาเขาเพิ่งย้ายมาเปเช แล้วแม่งคือเก่งเก่งสัสๆเลยอะทำเขาทำให้แฟนเปเชลืมเมสซี่เลย
เนี่ยผมไม่เคยดูเลย
ลีคังอิน
โอเค
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ง่าย
ไอ้นี่เรียกไง
อันนี้ง่าย
เฮ้ยไอหลีเปล่าวะไม่ใช่
ทำไมปกคอเหมือนแมนยูเลยอะ
ก็ปกครองแมนยูไง
ใช่ป่าวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอขออีกลูกขออีกลูกขออีก
เอาไอ้ที่ได้แต่แมนยูอ่ะ
เออทำ
โอ้กูรู้แล้วใครกูรู้แล้วใคร
พี่เอบอก
ชัดเจนเลยกูรู้แล้วใครไม่แมนยูด้วย
ไอ้เหี้ยใช่
บอลไทยปะ
ไม่ใช่แมนยูไม่ใช่แมนยู
แม่ตอบมาตอบมารู้เลย
โอ้ไม่รู้ว่ะ
ใช่ป่าวะ เฮ้ย
โอเคต้องตอบนะครับ
เฮ้ยไม่รู้เลยอ่ะคนไทยปะ
ตอบเลย ตอบเลย
ให้ใบไหมล่ะไม่
ตอบดิ
ไม่ต้องไป
ตอบมา
ตอบมา
อ่ามั่วไม่งเลยก็จะไม่รู้
โอเคตอบได้เลย
ลีซอร์
ไม่ใช่รีซอร์
ใช่ปะ
ไอเออสารัต
โหสารัต
ใช่เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้วกู
มาแล้วพี่เอ็ม
นักเตะไทยปะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย โอเค โอเค
โอ
ยโคตร้ยาก
โอ้ชัดเลย
ห้ามเปิดห้ามเปิดห้ามเปิดต่อ
เอ้า
ไม่อันนี้
ห้ามเปิดต่อ
อันนี้ชัดมากชัดมาก
ห้ามเปิดอ่ะ
เดี๋ยว
ผมสามคนรู้หมด
พี่ว่าพี่มุ้ย
อ่า
ธีรศิลป์แดงดา
อ่า
เปิดไปเลย
ถูกแล้ว
อ่า
ตอนนี้กลับมาถึงชิงกันต่ออีกแล้วนะครับทุกคนได้อยากให้คะแนนหน่อย ใครมีคะแนนเท่าไหร่
โหนักกว่าหนึ่ง
พี่นายสี่คะแนน
โอ้
ส่วนพี่เมียสาม
โห
วินสามพี่เอ็มหนึ่ง
โอ้
ตอบไม่ทันอ่ะ
โห
อย่างเงี้ยแหละเด็กแมนยูเด็กแมนยูไปอย่างเงี้ยแหละ
เออ
ไอ้ครูตอบไม่ทันอ่ะเชี่ย
อันนี้ง่าย
ตอบก่อนเลย กูไม่ได้ตอบชิโก้
โอ้โห
ได้นะจำว่า
โค้ดโค้ดก็มา
ยิ้มเป็นโค้ชเฮ้ยคนดังไง ต่อครับ
ไปครับ
เฮ้ย รอยสักนี้
ดาร์วินนูนเยส
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงเหรอ
วะ
อ่ะ
โดมินิกโซโบไล
ไม่ใช่
มั่วผมผ่านผมผ่านเลย ผมอยากรู้รูปต่อไปพี่เอ็ม
ไม่มั่นใจแต่คิดว่าน่าจะใช่รัชจ้าเนียโกลันมั้ง
ตอบไปได้
ไม่ใช่ค่ะ
โอเครูปต่อไป
ไม่ใช่เนียโกลันไอ้เหี้ยสักเยอะๆอย่างงี้ใครวะ เฮ้ย
เฮ้ยคิว
เอนโซเฟอร์นันเดส
อ่ะ
เอาแล้วเว้ยใครวะ
สักแขนด้วย
ยากนะ
อันนี้ยากอ่ะ
แล้วดูไม่ออก น่าจะต่างประเทศเนาะ
เปิดรูปเต็มมายังรู้จักกันเปล่าเนี่ย
เสื้อเหมือนเบนฟิก้าเลย
มีใครดังเลยนะ
เสื้อเหมือนเป็นฟิก้าเหรอ
ยากจังอะรูปเนี้ย
อ่าก่อนที่คุณคนดูนี่ติดต่อกูสลา
โซโซโล่เหรอ
ติดต่อมาได้นะนี่เขียนไว้เลย ใบทีมมาใบทีมมา
เอาไปนะ เขาว่าเป็นนักฟุตบอลไทยเชื้อสายฝรั่งเศส
อ๋อกูรู้แล้ว
พี่รู้พี่รู้จักเขา
คิสโต คิสโต
ใช่พี่เออพี่พี่รู้จักชื่อเขาอ่ะ
คนไทยมานี่คือตายหมดเลยนะบอล
เออคิสตอนโดเออ
คิดซองโด
บอลไทยมานี่ตายมีพี่นายรู้จักอยู่คนเดียวเนี่ยบอลไทยอ่ะ
ใช่ ใช่
จิ๊บ
ไอ้ใครวะที่มันชอบแหกปากอย่างงี้
โอ้โห ตาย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 
โอ้ยากนะ
อันนี้ยากอ่ะ
อาขอให้เห็นปากขอต่างชาติหรือในไทย
ต่างชาติ
ต่างชาติ ทีมอะไร
อยู่แมนยูค่ะ
เฮ้ย แมนยูอ่ะ
ขอตอบลองก่อน
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยใช่แมนยู
เจดอนซานโช
no
อยู่แมนยูเหรอ
กองหลัง
พอแค่พอกองหลัง
ลูกชอ
ผิดค่ะ
อ้าวกองหลังเหรอ
เรียบร้อยดำแล้ว
ดูภาคสองไหมจะดูภาคสองไหม
อย่าเพิ่ง ขอตอบให้หมดก่อนพี่เอ็มกองหลัง
อ๋อ
กองหลังแมนยู
จริงอ่ะ ใช่เหรอ
แฮร์รี่แม็กไกวร์
เออ
อ่าถูกค่ะ
ใช่เหรอ
อ่า
ไหน
โอ้
โอ้ยไอ้เดี๋ยว
อะไรแม่งวะ
โอเคคนต่อไป
กูถ่ายมั่วเนี่ย โอ้
นี่คนนี้ฟันสวยเป็นเอกลักษณ์
โห
เฮ้ยคุ้น
เฮ้ย
อันนี้
คุ้นมากอ่ะ ตอบได้
ไอ้ยกมือดิ ยกมือดิ
ไอ้ล
นี่ไงยกมืออยู่พี่พี่ว่าคนนี้น่าจะอานาย
อ่ะต่อ
อานายผิดค่ะ
ไม่ใช่อานายเหรอ
มันคุ้นๆอยู่อ่ะ
เพราะฟันสวยมากฟันเอกลักษณ์เวอร์
ใครวะ
ผ่านไหมเราผ่านไหม
ผ่านผ่าน
ใบก่อนไหมหรือว่าจะ
เอาผ่านผ่านใบทีมผ่านใบใบใบ
เปิดเปิดเปิดรูปเพิ่ม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 มึงจะผ่านเหรอ
ใบทีมใบทีม
เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวโปรตุเกสปัจจุบันเล่นให้แก่บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนาบาร์ซ่า บาร์เซโลนาโปรตุเกส
เฮ้ย
โปรตุเกสที่เล่นให้บาร์เซโลนา
โชสกุนเด้
ไม่ใช่
ไม่ใช่สกุนเด้อยู่ฝรั่งเศส
อ้าวเหรอ
อ่า
เหลือสองคน
ใครวะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
อ่ะรูปต่อไปรูปต่อไป
ไม่ได้อยู่โปรตุเกส
รูปต่อไปเตรียมตัวยกมือนะ
ไอ้เอาไปดิ
กองไปดิ
ใช่
เริ่ม
โหยากอ่ะ เดาไม่ออกเลยอ่ะยิ่งเห็นภาพแบบเนี้ย
ขอ ขอทีมครับ ขอทีม
นักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสปัจจุบันเล่นให้กับอาราเบส
ฝรั่งเศส
ตัวเล็กมากนะ
ใครทีมอะไรวะอาราเบส
อ่ะดูตา
เอาละ
ขอดูตาเลย
คิวเขาเป็นเอกลักษณ์มากเลย
พี่คิดว่าพี่เดาได้
อ่ะดาวมา
คือพี่คิดว่าใช่ แต่พี่แต่แค่แบบแค่ติดตรงที่ว่ามัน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 ใช่ทีมนั้นไหม
ไม่คุ้นเลย
เฮ้ยจริงจัง
ไม่ไม่มีไม่มีอยู่ในสารระบบเลยคือโล่งมาก
อ่าอยู่พรีเมียร์ในอาร์เจนตินาค่ะ
อาเต
อาร์เจนตินาไม่ใช่
อยู่ทีมชาติอาเจน
ทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วอยู่ก่อนอยู่ทีมเนี้ยอยู่ทีมอะไรมา
นักเตะเจน
เออเชลซี
กองกลางให้กับเชลซี
เชลซีอ่ะ
เชลซี
เชลซีอาร์เจนตินา
ไอ้เหี้ยกองเต้กูไปกัดผิวเขามา
เดี๋ยวใบให้
อ่า
ชื่อนี้พี่เนี่ยตอบไปแล้ว
เอนโซเฟอร์นันเดส
ถูกต้องค่ะ
ได้เหรอไหนดูหน่อยขอดูรูปทีมหน่อย
ฮะ
อ๋อรูปเชลซีด้วย เขาไปอยู่ทีมอะไรตอนนี้
ไม่ยังอยู่เชลซี
ก็ยังอยู่เชลซี
เชลซีอ่ะแล้วตอนนี้ครับช่วงท้ายปีโปรโมชั่นนะครับอาลีครับมีส่วนลดเยอะมากนะ มีเสื้อฟุตบอล มีรองเท้าสตาร์ทมีอะไรแบบ เยอะแยะมากก็ลองมาเข้าดูนะครับคือใครจะซื้อไปฝากคนที่เชียร์ทีมกากๆเนี่ยลดเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลย
เฮ้ยแต่เสื้อที่ผมขายเสื้อดียังบอกขายเสื้อหมดไม่จะบอกว่าเขาซื้อไม่ทันในช่วงล็อตแรกเพราะว่าช่วงมาช่วงเปิดฤดูกาลอะมันจะหมดของหมดเร็วมาก
อ่าใช่ใช่ อ่า
ตอนนี้เขาเติมของแล้ว
อ่า ก็เหมือนเขารับมาน้อยไงเสื้อแมนยูรับมานิดเดียวเอง
รับมาเท่าไหร่ก็หมด
ยิงไม่ได้หรอกยิงไม่เกินสองปีหรอก
เอามาให้พี่เอ็มด้วยนะพี่เอ็มจะได้กล้าใส่หน่อย
ไม่มีคนเชียร์แล้ว ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูว่าใครจะตอบเยอะที่สุดแล้วใครจะกากที่สุด
เออ เอาเอาเยอะสุดก่อนเยอะสุดก่อนเยอะสุด
เอาเยอะสุดเยอะสุด
เยอะสุดพี่นาย
คือคือพี่
ให้เจ็ดคะแนน
พี่นายอ่ะ ได้ข้อนักบอลไทย
คนไทย คนไทยรู้จักหมด
ล้วนๆเลย
คนต่อไปพี่เนี่ย
อ่า
โอ้
ได้สี่
เท่าไหร่
อ่า
โอ้
ขาดแล้วแหละขาดแล้วแหละ
ไอ้แบบกูน่ากูน่าจะสองแน่เลย
เอาคนไหน คนที่น้อย
เอาเอาคนเอาคนน้อยสุด
เอาคนเอาคนน้อยสุด
น้อยสุดได้สองคะแนน
อ่า
พี่เอ็ม
โอ้พี่เอ็มโอ้ดู
ไอ้เหี้ยมันเอกกับลูกตาพี่จำไม่เขาไม่ได้อะ
ดูบอลมากี่ปีดูบอลมากี่ปี
คือกูดูบอลอะแต่กูไม่ได้เข้าไปดูลูกตาเขาอะ
แม่งของแมนยูโคตรเยอะนะ
นึกออกไหม
โอ้โหโอเคก็ประมาณนี้ แบบว่าทายหน้าฟุตบอลไทยหรือว่าโลโก้ หรือได้อะไรก็ลองคอมเมนต์มาครับว่าคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบใจอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์อย่าลืมไปด่าพี่ด้วยนะตาโอเคครับคลิปไปก่อนครับบ๊ายบาย.